สวัสดีครับ พบกับผมโอ YUU DEE ME HANK นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ย มาตกปลานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่า คามิยาอิเกะนะครับ หรือทุกคนจะรู้จักกันในชื่ออ่าบ่อเคพีนะครับ วันนี้ก็เดินมา เดินทางมาด้วย รถคู่ใจนะครับ คันนี้ ใจแอนรถไบค์นะครับ เหนื่อยครับวันนี้ร้อนอากาศ อ่าไม่มีแดดแต่คือแต่ก็ ครึ้มๆอบอ้าวนะครับ เดี๋ยว เรา ก็มาถึงบ่อแล้วนี่ครับดูสภาพไม้มีน้ำขึ้นนิดนึงนะครับ มีเสียงกบร้องต้อนรับด้วยนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเบ็ดกันก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ประกอบเลยเอาใส่ถุงนี่มานะครับเพราะว่าปั่นจักรยานค่อนข้างที่จะถือลำบากถ้าทำมานะครับ เดี๋ยวลงไปดู ข้างล่างกันก่อน วันนี้คนก็ยังไม่มีนะครับแต่มีรอยคนมาอยู่ครับน่าจะเมื่อวาน มีรอยคนมา แต่วันนี้ยังไม่เห็นใครก็ อาจจะยังเช้าอยู่ ยังไม่มีใครมานะครับสายๆหน่อยก็คงจะมีคนเยอะขึ้น โอเคครับเดี๋ยวผมประกอบเบ็ดสักแป๊บนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าผมลองใช้อ่า spinnerbait นะครับ ลองตีเลาะๆฝั่งดู เพื่อ อ่าปลาเจอน้ำใหม่แล้วจะขึ้นมาริมฝั่งครับ เต่า ตัวนี้ผมก็จะมาใช้ เปลี่ยนมาใช้นี่ฮะเหยื่อไส้เดือน ยาง เกี่ยวแบบเวกิลิกนะครับแล้วก็ เกี่ยวตะกั่วไว้เหนือจาก เหยื่อประมาณคืบเศษถึงสองคืบนะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน ตีลงไปปุ๊บปล่อยจมนะครับแล้วก็ เคาะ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 แล้วก็ปล่อย นะครับ แต่น้ำค่อนข้างตื้นนะครับตรงนี้ อะ อะไรวะเนี่ย โอ้ อืมเงียบเลยครับแต่ มีแต่ปลาแบสเล็กๆขึ้นมา ตรงนู้นนะครับ นี่วิ่งมาแล้วนะนี่ ปลาแบสตัวเล็กๆประมาณสิบยี่สิบเซนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ย้ายบ่อนะครับมาอีกบ่อหนึ่ง เป็นบ่อเล็กๆอยู่ ท้ายหมู่บ้านนะครับ ใกล้ๆกับบ่อเมื่อกี้ นะนี่ สภาพไม้ แบบนี้ ก็บ่อไม่ใหญ่มากแต่ก็มีปลา แบด ให้ตกอยู่นะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เยอะมากของบ่อนี้ก็คือกบนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็เยอะด้วย นะครับอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อผิวน้ำดูนะครับ ใช้ popper นะครับลองดู วันนี้จะแห้ว หรือเปล่า หรือจะ ได้ตัวนะครับ ผมจะตกอยู่นี่อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปหมาย สุดท้ายกันไปตกปลาช่อน ที่น้องบอกว่า อยู่ใกล้ๆหอ มี ปลาช่อนอยู่ ผมก็จะลองไป ไปดูนะครับ ว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวไหม หรือมันจะเป็นสภาพแบบไหน นี่ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนไปเราก็ตกหมายนี้กันก่อนนะครับ อืม ก็ ลองดู หลายทีนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ไม่มีเลย บ่อนี้ไม่เห็นปลาใหญ่นะครับมีแต่ปลาตัวเล็กๆแต่มันไม่กัดเหยื่อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ผมก็เตรียมของเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยก็จะไป หมายสุดท้ายกันนะครับพอดีนัดเพื่อนไว้ตรงนู้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันแล้วก็ลงไปด้วยกันนะครับเพื่อนจะเป็นไกด์พาไป ลงไปข้างล่างนะครับ ผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วก็ปั่นจักรยานอยู่ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ เราไปเจอกันสุดท้ายนะครับผม ท่าน ท่าน วันนี้เรามีไกด์นำทางนะครับ ไม่ได้มาคนเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนกเป็ดหมด
เป็นตะไปได้ปะ